เป็นอย่างที่เจนพูดเลยจริงๆอะค่ะบูมกับเจนอะคือไม่ได้มาไลฟ์กันแบบนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเกิดจากการที่ว่าเพื่อนแบบว่ามีกระแสมีดราม่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนพอเราเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนเสร็จแล้วอะค่ะมันก็เกิดการที่แบบว่าเอ้ยเพื่อนเหนื่อยเราช่วยเพื่อนแล้วกลับกลายเป็นโอ้คนติดเราเห็นว่าเอ้ยบูมมีเจนนี่แล้วก็กลายเป็นแบบมียิวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลูกค้าก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะยืนยันว่าไม่ได้เกาเหลากันค่ะก็คือตอนนี้บูมก็ยังคุยกับเจนหลังบ้านอยู่แต่ทีเนี้ยประเด็นมันก็จะมีแบบมีคนเข้าไปถามเยอะเนาะจริงๆกับบูมมาเกรงใจเจนนี่ด้วยนะเราเนี่ยเกรงใจเพื่อนนี่แหละว่าแบบเจนมึงโอเคไหมเนี่ยมึงโอเคไหมแต่เจนก็บอกว่าแค่กูกับมึงคุยกันรู้เรื่องกูกับมึงเนี่ยเข้าใจกันกูคิดว่าน่าจะโอเคบางคนเข้ามาเขาเข้ามาถามไม่รู้ว่ามาถามจริงๆหรือว่าอยากจะมาปั่นเราแค่เราสองคนคุยกันแล้วเราไม่ได้มีปัญหากันจริงๆก็คือจบอะไรอย่างเงี้ย คือเมื่อวานบูมก็จริงๆอะบูมยังไม่ได้ไปฟังสัมภาษณ์เจนจบเลยนะ จากเมื่อวานอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็เห็นมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็เป็นอย่างที่เจนพูดเลยจริงๆอะค่ะบูมกับเจนอะคือไม่ได้มาไลฟ์กันแบบนี้
อืม
ตั้งแต่แรกอยู่แล้วมันเกิดจากการที่ว่าวันแรกที่เพื่อนแบบว่ามีกระแสมีดราม่าอะไรเงี้ยค่ะเราเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนพอเราเข้าไปให้กำลังใจเพื่อนเสร็จแล้วอะค่ะมันก็เกิดการที่แบบว่าเอ้ยเพื่อนเหนื่อยเราช่วยเพื่อนแล้วกลับกลายเป็นโหคนติดเราเห็นว่าเอ้ยมีบูมมีเจนนี่แล้วก็กลายเป็นแบบมียิวอะไรเงี้ยค่ะก็ลูกค้าก็เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็
ยืนยันไม่ได้เกาเหลา
ยืนยันว่าไม่ได้เกาเหลากันค่ะก็คือณตอนนี้บูมก็ยังคุยกับเจนหลังบ้านอยู่แต่ทีเนี้ยประเด็นมันก็จะมีแบบเหมือนแบบมีคนเข้าไปถามเยอะเนาะจริงๆกับบูมมาเกรงใจเจนนี่ด้วยนะไอเราเนี่ยเกรงใจเพื่อนนี่แหละว่าแบบเจนมึงโอเคไหมเนี่ยมึงโอเคไหมแต่เจนก็บอกว่าไม่แค่กูกับมึงคุยกันรู้เรื่องกูกับมึงเนี่ยเข้าใจกันกูคิดว่าน่าจะโอเคเพราะว่าบางคนเข้ามาเขาเข้ามาถามถามถามแล้วก็ถามเรื่องเดิมๆไม่รู้ว่ามาถามจริงๆหรือว่าอยากจะมาปั่นเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่เราสองคนคุยกันแล้วเราไม่ได้มีปัญหากันจริงๆก็คือจบอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูคุยกันแบบนั้น
ใช่ เออ ตกใจพวกที่ชอบปั่นไหมทำไมต้องมาปั่นให้คนเกาเหลากันทั้งๆที่เขายังรักกันดีอยู่เลย
ข่าว
หนูตกใจเพราะจริงๆแล้วบูมกับเจนอ่ะเจอก่อนหน้านี้เราอ่ะที่เราสนิทกันมากๆเพราะเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันนะเราอยู่หมู่บ้านเดียวกันก็คือเวลาบูมอยากจะไปกินข้าว เดินไปสี่หลังอย่างเงี้ยไปกินข้าวฟรีบ้านมันตลอดอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ค่อยแบบว่าขายคอนเทนต์เพราะเมื่อก่อนบูมเป็นคนที่ขายของไม่เป็นก็เลยไม่ได้แบบว่าไม่ได้มาไลฟ์สดหรือว่าอะไรแบบนี้แต่พอแบบว่าเนี่ยเจนมันสอนบูมหลายอย่างมากเลยเช่นการเจนนี่อะไรอย่างเงี้ยแม่
จะมีโอกาสไปโผล่ในไลฟ์เจนนี่อีกไหมคะ
มีค่ะมีก็คือถ้าลูกค้าจ้างหนูก็ไปหลายคนอาจจะตอนนี้โยงหนูไปเรื่อยแล้วตอนนี้โยงว่าหนูทำไมอยู่กับหยกทองแล้วตอนนี้
อ่า
ย้ายหนูไปอยู่กับฝั่งหยกทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจริงๆเจอบูมที่ไหนที่นั่นคืองานของบูม
ค่ะ
นะคะคืองานของบูมบูมทำงานที่ไหนมีเงินหนูไปหมดนะแม่
แต่ถ้าเจนนี่ say hello บอกมาช่วยหน่อยโอเครีบไปเลย
โอเคค่ะจ้างสิคะเจนนี่
เออ
จ้างหน่อย
จากข่าวดูแบบเอ้ยมันเป็นเกาเหลากันเนี่ย
หลายๆกระแส
ค่ะ
มันเขายืนยันไหมว่าไม่มีส่วน
มีส่วนไหม
ยืนยันว่าเจนนี่ไม่มีส่วนเกาเหลากันเรื่องเงินเรื่องทองเพราะว่าจริงๆอ่ะเจนอ่ะมันก็ใช้คำว่ามันให้ความรู้เรามาเยอะมากแล้วเราก็มารับงานนอกเจนมันเป็นคนบอกบูมเองนะอีบูมตอนนี้ถ้ามึงมีงานไหนที่ให้เงินเยอะกว่ากูมึงไปนะ
เกี่ยวข้องอะ
มันเป็นอย่างนี้คือเพื่อนกันมันพูดกันอย่างนี้
อ่า
แต่ว่าที่แยกออกมาเพราะที่อื่นเขาให้เงินเยอะกว่าเจนนี่ก็เลยต้องแยกไปอยู่กับคน
ใช
ก็บางงานค่ะ
อื่น่ อ่า
อันนี้ก็ยอมรับจริงๆพูดจริง
ยอมรับว่าเขาให้เงินเยอะกว่า
ก็พูดจริงๆไม่หมายถึงว่างานไหนที่รู้สึกว่ามันไปต่อยอดได้แล้วมันแบบว่ามึงไปเลยเจนนั่นแหละ
ๆ ที่ connection ได้อะไรได้เราก็เลยไปใช่ไหม
ใช่เจนมันก็บอกมึงไปเลยมึงไปเลยบูมอะไรอย่างนี้มันก็ไม่อยากให้เราเสียโอกาสอย่างนี้ดีกว่าใช่มันบอกว่าเหมือนรายการอะไรอย่างเงี้ยรายการติดต่อมาเจนก็บอกว่าเจนกูขอไปรายการได้ไหมบางทีหนูก็หนึ่งคือเราเกรงใจเพื่อนเพราะเราต้องไลฟ์กับเพื่อนทุกวันเนาะแม่หนูก็เลยจะต้องปรึกษามันก่อนแต่มันก็บอกว่าอะไรที่มีโอกาสไปแล้วมึงทำมึงไม่ต้องรออะไรอย่างเงี้ย
แล้วช่วงนี้ค่าตัวมัน
ชาวเน็ต
up ดีดขึ้นไป double เลยไหมครับเพราะว่ามันติดแล้วอะไรเงี้ย
ใครแม่หนูเหรอไม่ค่าตัวหนูเหมือนเดิมนะคะจ้างได้งานเร็วนะคะใช่ม่วนจอยแม่ของหนูอะ
บูมไง เออ
แต่ชาวเน็ตบอกว่าอีที่เราไปจากเจนนี่เนี่ยเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องเขาเรียกว่าเห็นแก่เงิน
เออเราแบบ เงินเยอะเราก็ถึงไปอะไรอย่างนี้
เอ อ
ไม่ชอบเงินกันเหรอคะ ไม่มีใครชอบเงินกันเหรอคะแต่เราจะรู้สึกว่าการที่เราจะไปที่ไหนเราก็ต้องมีมารยาทไงแม่เราจะปรึกษาเพื่อนก่อนแล้วจะบอกว่าเจนมึงว่าอันนี้ดีไหมมึงว่าอันนั้นดีคือเจนมันจะอยู่ในวงการที่แบบความเป็นแบบดารุ้งดารานะมากกว่าเราใช่ไหมแม่เราคือสาย influ แต่เจนมันคือสายนักร้องดาราอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะปรึกษาให้คำปรึกษาบูมว่าเอ้ยอันเนี้ยมึงควรไปนะอันเนี้ย connection ดีอันนี้มึงไปได้มึงไปเลยมึงไม่ต้องรออะไรอย่างงี้ก็ถือว่าบูมกับมันยังรักกันดีนะคะยังทักคุยกันโทรคุยกันตลอด
เงินมันไม่บาทเอ้ยมันไม่คมถึงก็ตัดขาดเพื่อนได้เนาะ
มันไม่คมเนาะ
ของบูมไม่เพราะยังอยากได้เงินมันอีกเยอะค่ะ
เออ
แสดงว่าบูมไม่ซีใช่ไหมถ้าคนจะมองว่าเห็นแก่เงิน
ใช่ บูมว่าตรงๆนะคือถามว่ามันเห็นแก่เงินไหมคือทุกงานที่บูมไปอ่ะมันมีเงินทุกที่แหละแต่เรารู้สึกแค่ว่ามันเหมาะสมไหมถ้าสมมติเราไปแล้วเราไม่ได้บอกแจ้งเจนนี่เลยเราไปเราแบบว่าอยู่ๆหายไปเลยแล้วไปโผล่อีกงานนึงอันนั้นอ่ะคือความน่าเกลียดคือความไม่ให้เกียรติของงานนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นแล้วทุกงานที่บูมออกไปเนี่ยบูมจะถามปรึกษาเจนนี่ก่อนว่าเฮ้ยโอเคนะเพื่อนนะอะไรเงี้ยแต่หลังๆเนี่ยเจนบอกว่าถ้าอะไรที่เหมาะสมมึงตัดสินใจแล้วมึงไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
คือเพื่อนรู้โอเครับรู้จบปัญหา
จบปัญหาเพื่อนรับรู้เพื่อนรู้ไงว่าบูมร้อน ที่ไหนมีเงินเจนมันก็ยังพูดนะที่ไหนมีเงินที่นั่นมีบูมจ้างมาเถอะค่ะนะคะตอนนี้ยังจ้างผมได้นะคะรับไลฟ์ซุงไลฟ์สดอะไรได้หมดเลยค่ะ
อ่ะขอนิดนึงเรื่องตอนนี้มันมีประเด็นเจนนี่อะเนาะเพื่อนมันมีปัญหาเรื่องยอด
เรื่อง ตอนนี้แบบยอดตอนนี้มันก็ตกลงมาอะไรอย่างเงี้ย
ไลค์ยอดคนดูอะไรอย่างเงี้ยมันตกฮวบอะไรอย่างเงี้
เพื่อน
ค่ะ
ยจน
ได้มีปรึกษาอะไรยังไงบ้างไหมคะ
จริงๆอ่ะคนที่นอยที่สุดนะ บูมว่าน่าจะเป็นบูมมากกว่าเจนนี่อีกซ้ำด้วยซ้ำแต่เจนอ่ะเป็นคนที่เหมือนรู้สัจธรรมเจนเป็นคนที่เหมือนวางแผนมาเรียบร้อยแล้วว่าเฮ้ยมันเป็นแบบนี้นะบูมมันเป็นแบบนี้นะแต่ว่าเฮ้ยระดับคนดู 2,000 3,000 สำหรับกูก็ยังคือเยอะอยู่มันเหมือนกลับไปในสถานการณ์ปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยคือเจนเป็นผู้หญิงที่หัวใจมันแข็งมากคือแบบ เวลามีเรื่องหรือมีเหตุการณ์มีดราม่าอะไรเจนอาจจะเป็นคนปลอบทุกคนในบ้านด้วยซ้ำคือเจนเป็นคนที่เก่งบูมก็เลยบอกว่ามึงเป็นคนที่เก่งเนาะมึงขนาดมึงแบบว่าเจอปัญหาเยอะมากๆมึงยังเป็นแบบคล้ายๆเป็นแบบว่าเป็นที่ฮิวใจให้กับทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นผู้หญิงที่เก่งมากค่ะ
จริงๆเราก็ได้มีการเตรียมตัวคุยกันไว้ก่อนหน้านั้นแล้วว่าเดี๋ยวเราดังสุดพีคขนาดนี้อะไรเงี้ยมันต้องมีวันที่ตกลงมาอะไร
โอ้เจนพูดกับบูมมาตลอดแล้วเจนก็จะบอกว่าเนี่ยเข้าใจยังบูมเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยณตอนนี้ถ้าอะไรที่ทำได้มันเหมือนกูเลยเนี่ยตอนนี้ถ้ากูพีคสุดๆถ้าอะไรที่จะทำได้กูก็จะทำเหมือนตอนที่ตอนทำเทศกาลน่ะจัดบูธนะแม่ตอนนั้นมันพีคจริงๆอ่ะเจนมันคิดปุ๊บปั๊บนะบูมยังงงเลยอ๋อมันจะมีบูธเหรอโอ้เจนก็คิดปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยแต่พอมันแบบเอ้ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันเดินยากมันไปได้ยากแล้วเจนก็ปรับตัวได้เร็วแล้วหนูชอบ
ค่ะ ค่ะ
mindset มันนะมันไม่อยากจะให้ใครมันรู้สึกว่ามาเสียเปรียบกับนางอะไรอย่างเงี้ยเจน
ค่ะ
แล้วเสียดายไหมว่าหลายคนก็เหมือนหยิบขึ้นมาว่าเทศกาลเจนนี่ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยที่ออกบูธอะไรอย่างเงี้ย
หนูว่าเสียดายไหมเสียดายแต่หนูว่าอันนี้มันเป็นการตัดสินใจที่โอ้หนูนับถือเจนนะถ้ามันจะเอาเงินแล้วมันจะแบบว่าเชิดเชิดจัดมาเงียบก็เงียบก็ไม่เห็นเป็นไรเลยได้เงินมาแล้วก็ได้
เออ
เขาก็ยังแคร์ลูกค้าอยู่
แต่เจนไม่ทำไงเจนรู้สึกว่าเฮ้ยใจเขาใจเรามันเป็นคนที่นึกถึงใจเขาใจเรามากๆมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรที่ได้เปรียบเสียเปรียบลูกค้าเสียเปรียบอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ทำเลยก็เลือกที่จะยอมแบบยอมโดนด่ายอมโดนดราม่าดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่